พี่น้องจ๋า มื้อนี้สิพาไปเก็บบักเขือตำบักหุ่งหลังบ้านจ้ะพี่น้อง ไป บักเขือเทศ บักเขือเทศ บ่นบักเขือ ไปเก็บบักเขือ นะ เห็นบ่ พี่ อีกกี่หม่องนึง หัวเหลืองแล้วพี่น้อง เก็บไปจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บักเขือเทศเฮาพร้อมที่จะตำบักหุ่งแล้วจ้ะ It's ready for harvest to make papaya salad, okay? Today I'm gonna come and make papaya salad for you guys. Look เบิ่งบักหุ่ง This green papaya salad. โอเค พี่น้องสิพามาตำบักหุ่งอยู่หลังบ้าน มาเก็บผักสดๆอยู่หลังบ้านตำพี่น้อง มา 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 บัดนี้มา พี่น้อง มะเขือเทศบ่พอ เฮาก็สิมาเด็ดอันอยู่ต้นนี่ล่ะพี่น้อง ใส่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เด็ดเลยค่ะ มันเด็ดอยู่ต้นนี่นะคะ ใส่ ล้างค่ะ ปลูกเองพี่น้อง ปลูกเองได้กินแล้ว ใส่ เอ๊ะ คือจั่งทรงสิบ่พอ หาใส่อีกจักหน่วยกันนะ เอาหน่วยเหลือง หัวเหลืองๆ เหิมๆ มันนะพี่น้อง นี่ เอาหน่วยนี่พอ เขียวๆ ก็ใส่แม่นโลดพี่น้อง จ้ะ ผงนัวค่ะ ผงชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ โอ้ย เนี่ย น้ำปลาค่ะ ปิด ปลาร้าไฮโซค่ะ โลโซว่าซั่น เออ โลโซปลาแดกค่ะ พี่น้อง เติมลงไป จักสองช้อน แล้วก็ตามด้วยปลาแดกอีกยี่ห้อหนึ่งค่ะพี่น้อง ตำผสมกันมันจั่งแซ่บพี่น้อง ตำแบบฟ้าวๆ เพราะว่าหิวข้าวแฮงพี่น้อง โอ้ แมงวันหลายหลายพี่น้อง เฮ็ดอยู่ข้างนอกแมงวันหลายแฮงพี่น้อง เออ โพดโพ มาดูใกล้ๆ ค่ะ ซิมก่อน ขอใส่จักหน่อยเด้อ ขอปลาแดกอีกหน่อยหนึ่ง น้ำปลาอีกหน่อยหนึ่ง จบเลยค่ะ ซั่วเข้าไปบัดนี้ ตำบักหุ่ง หน้าตาตำบักหุ่ง สวัสดีอีกรอบค่ะ มากินตำบักหุ่งกันพี่น้อง ตำบักหุ่งถาดค่ะ ตำนี่กินนี่ ตำอยู่ใต้ต้นมะเขือเทศจ้ะ กินเลยจ้ะ บัดนี้หิวพี่น้อง มา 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 กินละเด้อ หิวแฮง พี่น้อง แซ่บคัก สวยค่ะ สวย แซ่บพี่น้อง กรอบ มีไข่สองหน่วย ข้าวเหนียว ไข่สองหน่วย กากหมู ลูกชิ้นปลา หน่อไม้ฝอย คุยเอาพี่น้อง มะเขือเทศ เก็บจากนี่อะจ้ะ มาตำให้ มื้อนี้วันหยุดพี่น้อง หยุดงาน ลูกชิ้น ข้าวติดมือ ข้าวติดมือพี่น้อง หน่อไม้ แซ่บ แมงวันหลายหลายพี่น้อง อย่างนี้เสียงบ่ เผ็ดแท้พี่น้อง เผ็ดแปะตายเลยเนี่ย เผ็ดคักเผ็ดแน่ มะเขือข่อยพี่น้อง เขือปลูก ตำใส่บักเขือเทศอยู่นี่ล่ะ มื้อนี้หยุดงาน พี่น้อง ให้นั่งกินสิ ถนัดจังซี่แหม ก้อนเขาจ้ะ เขือเทศ ส้มส้ม อ่ะ พร้อมนะ This is papaya salad, everyone. I love it so much. I can have it every, every day. Never get bored. It's my favorite. ตกก็กินเลยพี่น้อง ตลกไม่เห็นหรอก Cucumber, cucumber. Baby boy. น้อง So spicy. I put in about 30, 40 chilies, I think. Pork scratching. อันนี้ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง <laughs> เผ็ดแฮง อร่อยที่สุดเลย ข้อยตำก็แซ่บแล้วเนาะพี่น้อง ตำเองก็แซ่บเองพี่น้อง เจ้าของตำบ่ย่องเจ้าของสิย่องผู้ใดเด้ เจ้าว่าวะ Pork scratching. แมงวันหลายครับ This is fish ball. And this is bamboo ฝอย you know bamboo ฝอย หน่อไม้ฝอยคนเนี้ย แซ่บแฮง มักเคี่ยเด้อพี่น้อง เคี่ย เคี่ยไปเคี่ยมาก็กินอันเก่าล่ะ แซ่บ มาเด้อ มากินนำกัน ข้าวหนึ่งกล่อง แคปให้แหน่ แคปให้แหน่ แคปแล้วส่งรูปมาให้แหน่พี่น้อง <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดไปเนาะ โอ้ย แมงวัน เผ็ด เผ็ดพี่น้อง ไปแล้วเด้อพี่น้อง อิ่มแล้ว คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้จ้ะ วันนี้เป็นวันหยุด Today is my day off, so I come and make clip for you guys, make papaya salad. I put about four chili in there. It's got like egg, cucumber, fish ball, hot dog, bamboo shoots, and then sticky rice. I just make clip for you guys. Can please come and watching my channel. Please subscribe and share. And don't forget to press the bell as well, yeah? Thank you for watching. Bye bye.